โรงเรียนไหมเนี่ยสวัสดีวันนี้เนี่ย
วันนี้วันเสาร์พี่ติวันนี้วันเสาร์
เอาวันนี้วันเสาร์เหรอ อ๋อลืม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  เอาสวัสดีคิดถึงคิดถึง ใช่ครับไม่ <laughs> น้องเล่นเปนไหมนี่ เล่นไหม หรือว่าเล่นแต่ Roblox ก็เปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลงไปหาอยู่เดี๋ยวพี่ลงไปหาอยู่นะ
ดูเขาโคตรสวยดู
ใช่ไหม
<laughs>
โดนมองโบจัด
เขาโดนมองโหจัดเลยในทีมเลย
เอางี้เดี๋ยวสร้างห้องใหม่เนาะ
เล่นแต่ เอฟ ซี
อ๋อเฮ้ยเล่น เอฟ ซี ด้วยเหรอสวัสดเก่งแท้ ยอมครับยอมยอม
ไม่เคยอยู่ทีมเราเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ไหม
โมเมนต์หน่อยดิ ขอโทษสังคมนิดนึง
เมื่อกี้อ๋อนี่ไงนี่ไงซูเปอร์คิงอีสปอร์ต
ผมเล่นเป็นไงบ้างครับผมอยู่กับพี่สุดยอดมาก
สุดยอดจริง
แบกสุดๆแบกหลัง
น่าอันนี้น่าจะนักแข่งปะดูทรงแล้วเนี่ย โอ บี อาร์ ร้อยสิบเอ็ดเอ้ยใช่ไหม ยู เอฟ ซี มันอันนี้นะ น่าจะเป็นขับนะดูทรงแล้ว น่าจะนักแข่งอ่ะ
ไปแล้วครับพี่ชายฝันดี
ครับผมเจอกันนะครับน้องไทย
ขอ ขอบผมด้วยนะครับผมเป็นหัวขอบเพิ่งสร้างได้สามเดือน
โอเคครับผม สำหรับสำหรับใครอยากมีขับนะครับแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอยากแข่งอยากอะไรอะไรเนี้ย เข้าขับซูเปอร์คิงได้นะติดต่อได้นะครับ
ติดต่อน้องเนี่ยน้อง
ใช่ ติดต่อน้องที่กำลังพิมพ์อยู่เลยนะ เข้าแล้วค่ะโอเคครับจัดไปครับน้อง
เป็นเหย้ากันนะ
ดูทีมฟรีนะครับแต่ว่าแต่ว่าน่าจะ
เออเป็นเยือนเอ้ยเป็นเยือนกันนะเราจะเป็นเหย้า
วันอื่นนะครับ จะ พร้อมทำรูปเปิดตัวนักแข่งเอ้ย ผมก็อยู่ขับนะพี่ผมอยู่ขับ โอ แอล พี นะ
เราเปลี่ยนเป็นเหย้ากัน
น่าจะน่าจะได้เจอกันนะ สักวันอาจจะได้เจอกัน แต่แต่พี่เล่นเก่งจริงนะเนี่ยเล่นแบบ ผมอึ้งเลยอ่ะ
กำลังพิมพ์ชื่อเลยครับสุดๆเลยครับ อ่ะเย้าเย้าสี่คน
เยาสี่คน ว้าไม่ทันโอ้โหอดเลย
ทีมนี้มีสี่คนเหรอ
ใช่ไหม
เออเยือนเยือนถูกแล้วน้องมา
อ๋อนี่ เอส พี ดี มาละ
มาแล้วหาเห็นเห็นเลยไม่ใช่ค่ะ เนี่ยเริ่มเบลอร์หมดแล้ว
ว้าไม่ทันใช่แต่แต่เล่นเก่งจริงนะเมื่อกี้แบบรู้สึกแบบ แบกได้หมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราให้คนอื่นเล่นบ้าง
ผมผมว่านะถ้าถ้าขับพี่ไปแข่งแบบไปแข่งแบบทีมน่าจะลั่นเลยนะ
เพื่อแบบ
น่าจะลั่นกันทั้งระบบเลยอะ ปรับแล้วปรับไปก่อนละ ยาวๆเลย ไม่ทันแล้วพี่
มีแต่คนรอจ้องเนาะ
<laughs> ใช่ไหมมีคนรอห้องแล้ว
อันนี้สุดนะ
อันนี้มาเล่นกันเล่นๆนะเนี่ย นอนยังพี่มาร์คสวัสดีครับพี่ชาย
ยังเลย
ยังไม่ได้นอนเลยพี่
ผมไป
ผมคนที่สองคือเก่า
ก่อน เดี๋ยว
<laughs> ครับผมแล้วครับใช่ครับถ้าถ้าหา
เอฟซี อ๋อ
ถ้าแข่งแบบแข่งทีมนะพี่ผมว่าแล้วพี่ไปแข่งน่าจะลั่นนะผมว่า เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าจังหวะดูง่ายไปหมดเลยเวลามีพี่เล่นอยู่ในทีม ผมตุ๋ยผมไปตุ๋ยแมนพี่ก่อนครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ใน เอฟ ซี โอเคครับน้องสวัสดิ์ <laughs> คิดถึงนะ
โอเคค่ะสวัสดี อายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ผมคนอุบลเอ้าเอาดี
อุบลเหมือนกัน
อายุสามสิบเจ็ดปีใช่ไหมครับ ล่าสุดเพิ่งได้แชมป์สองสองสิบหกทีมมาครับว่าแล
อุ้ย้
วผมว่าแล้ว
เล่นทีมโคตรเซียน
จริงเล่นทีมเซียนจริงนะ ผมผมเป็นรองแชมป์นะ
อันนี้คนบุรีรัมย์อ๋อใกล้ใกล้ใกล้อยู่
ใช่ไหม ใกล้ๆกันนะครับบุรีรัมย์กับอุบลเนาะ
ใครเป็น
อ๋ออยู่สิรินธร
อ้าวเขาเป็นหัว
เป็นหัวเหรอเดี๋ยวขอจัดทีมแป๊บนึงนะทุกคนคุยกับแอดมินไปก่อนนะ
ควายอะไร
ขนาดผม ขนาดผมแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาอยู่อำเภอเมืองโหนี่อยู่หน้ามอเลยค่ะ หน้ามออู้บู เอาทีมมาผิดเอาไก่กุ๊ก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 ไก่จัก คนลำพูนครับอู้มีคนเหนือ
เฮ้ย
มือโกเธอปะ โกเขาไม่ติดสักตัว
ใช่ ไม่มีมือโปรที่
มออุบลครับ
มีดอนเนี่ยเอาดอนมาลองเล่นดูดิ
ดอนน้อง
ใช่เอาดอนน้องมาลองเล่น
อืม
เผื่อจะได้ลั่นกับเขาบ้าง
นี่มออุบล ความจริงนี่เป็นคนศรีสะเกษนี่เป็นคนนครสวรรค์ แต่มาเรียนมออุบลกัน ยังรับสมัครนักแข่งนะคะรับประกันส่งแข่งสิบรายการบอกเออใช่ ไหนใครอยากแบบไปแข่งอะไรงี้มีขับเนี่ยไปนี่เลยซูเปอร์คิงอีสปอร์ตค่ะทุกคน
ใช่ครับ
เดี๋ยวปักหมุดให้อ่าเรียบร้อย หนึ่งนาที
ฝากหมดหนึ่งนาทีนะครับพี่ชาย โปรโมทได้เลยนะพี่ผมให้
เฮ้ย เฮ้ยยังไม่นอนเหรอพี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะนอนแล้ว
ผมให้ไลฟ์ผมเป็นโปรโมทแข่งไลฟ์โปรโมทแบบขับแข่งด้วยเลยนะ
นี่ไงผมยังไม่มีขับครับนี่ที่พี่ปักหมุดเลยลองดู
ใช่ลองดูนะลองไป test กันได้นะครับทุกคนเปิดโอกาสให้ตัวเองนะ ขอบคุณที่แชร์ไลฟ์นะครับผมภูผา
ส่องโปรไฟล์ได้ครับน้องซูเปอร์คิงลองไปส่องดูนะ
เฮ้ยยังไม่นอนเหรอพี่ยังนะครับยังไม่นอนเลยนะ
เมื่อกี้เดินเข้าไปดูด้วย
ใช่ไหมโอ้โหป๊อปป้าพักอะไร ป๊อปปี้พัก อึ้งเลยอ่ะ แล้วเราแล้วเราดูเนาะเราดูแบบโอเค
สอนฉันก่อนวิธีการอยู่
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับห้าสิบคนแล้ว ตอนนี้สองหมื่นหกนะ ฝากขอจอขอใจนะขอสามหมื่นสามหมื่นลั่นๆเลย พี่มีแอปฟ้าไหมครับเดี๋ยวผมจะส่งรายการสามสามไปลุยครับออกค่าสมัครให้ครับ อ๋อมีมีนะครับผมมี ฟ้าอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งเฟซเขาไว้
ชื่อชื่อจริงเลยเราวินประทีป
ใช่ครับชื่อจริงเราเป็นไปที่ทองนะ เดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อเฟซไปให้นะครับพี่ชาย add มาได้นะทุกคน add มาได้นะ
ถ้าใจถึงสามหมื่นนี่อาจจะเปิดห้องไอ้นี้เล่นให้สุ่มให้คนเข้ามาต่อนะถ้าถึงสามหมื่นนะ
ใช่ เอ้ยใช่ไหม เราดูกันครับทุกคน
ใช่ไหมใช่
ดีครับพี่ปั๊ก <laughs> ใช่ถ้าใจถึงสามหมื่นนะครับอาจจะ เล่นต่อนะ มีกำลังใจไงแต่ก่อนพี่ stream บน วาย ที เหรอครับไม่ครับบน วาย ที จะเป็นการทำเพลงนะครับ ทั้งทำเพลงทั้ง ทั้งเล่นเลยทั้งแข่งเลยตอนเนี้ยเหนื่อยหมดเลย เดี๋ยวผมไปลุยครับโอเคครับผมขอบคุณมากนะพี่ที่ให้โอกาสผมนะครับขอบคุณจริงๆครับ รีบกดแป๊บ แต่ผมต้องได้อยู่ฝั่งพี่นะครับ <laughs> โอเคครับ จัดไป แต่เมื่อกี้ขอโทษนะอาจจะอาจจะมั่วนิดนึงนะ
คิดว่าจะเป็นแค่
จริง
ไม่ความจริงก็ มัวนั่นแหละไปแค่แก้เขิน
<laughs> แก้เขินหรือเปล่า
แก้เขินจริงๆแหละไม่อยากจะพูดหรอก ปิวเลยใครว่า
แต่แบบจริงๆนะผมผมดูการเล่นเมื่อกี้ผมรู้เลยอะว่าแบบต้องเป็นระดับแบบ นักแข่งแน่นอนอ่ะ
แบบ
อืม
สุดอ่ะ เออสวย
สวยดีแบบนี้ จัดเลยอ้วน
เป็นไงกินเอง
สวย ลั่นลั่นลั่น ปักไปแล้วเหรอครับไปแล้วครับผม
ไปแล้วค่ะมาไม่ทันเหรอ
ใช่ครับ ใช่ไหมน่าจะมาไม่ทันนะแต่โอ้โห อึ้งเลยนะพี่แกมาดูอะ แต่ผมเล่นใช้ได้เลยใช่ไหมครับพี่เมื่อกี้
สุดๆอะเขา
สุดๆเลยแบบพูดจริง
ขนาดแบบสามสามยังได้ขนาดเนี้ยถ้าสมมติว่าเล่นเดี่ยวจะขนาด
อืม จริง แบบว่าไม่แบบว่า ดูดูรอบแรกก็รู้เลยอะ ว่าว่าใช่แน่นอนอะ ใช่นักแข่งแน่ๆอะ พี่ก็แข่งรายการหนึ่งได้ได้ที่สองอยู่นะ เลยรู้เลยว่าแบบน้องเล่นตึงจริง ผมเป็นนักแข่งระดับหมู่บ้านอย่างนี้ไม่น่าใช่นะ น่าจะสุดยอดเลย มาให้ของขวัญสู้ๆนะพี่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ ให้เดอะลัคกี้มานะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ พี่ไก่ทอดสุดแสนอร่อยครับ ว่างๆไว้มาเล่นกันนะครับ พี่ชายขอบคุณมากครับพี่ โชคดีนะครับครับ พี่ก็เช่นกันครับพี่ชาย ขอบคุณมากครับ มีกำลังใจเลย
หัวใจที่ตุ๊ก
เฮ้ย เมื่อวานผมเพิ่งได้แชมป์รายการดีบีมาเองครับ เป็นสิบหกทีมเป็นทีมเดี่ยว เอาดี เอาดีน้อง พี่พี่ไปแข่งอยู่นะ แต่แบบตกรอบตลอดเลย เก่งมากเลยเนี่ย ถ้าได้แบบได้อันเนี้ย รายการดีบี รายการในฝันพี่เลย อยากแบบอยากจับแชมป์สักครั้งหนึ่ง ขอบคุณพี่ไก่ทอดที่ติดตามมาแล้วครับ ขอบคุณพี่ชาย เราโดนแล้วเรา อุ้ย ปึ๊บ โอ้ลูกตินยาจ่ายโคตรดี สวยกามัว กามัว เอ้ย เอาเลยเอาเลย แต่ผมก็ลงไว้หลายรายการครับ จริงนะแบบ เวลาไปแข่งเวลาอะไรอะ ลงหลายรายการแล้วแบบมันมันหัวหมุนอะ หัวหมุนจริงนะ ผมเคยได้แชมป์รายการพี่บอม บี ซี แอล หนึ่งสมัย ร้อยยี่สิบแปดทีม เฮ้ย เอาดี เราต้องทะลุไปกี่รอบอ่ะร้อยยี่สิบแปดทีมอ่ะ พี่ว่าแล้วแบบสเต็ปได้จากตัวเมื่อกี้ ต้องช็อต fake ยิงอ่ะ เห็นไหม
สายเราหก
ใช่ช็อต fake ยิงน่ากลัวจริง ถ้าพี่โดนแบบนั้นพี่เป็นพี่พี่มีร้อนอ่ะ พี่มีหัวร้อน ไม่ต้องปรับต้องปรับ ตอนนี้ฟอร์มตกไปเยอะครับ เลี้ยงลูกครับพ่อเลี้ยงเดี่ยวครับ อ๋อ สู้ๆนะครับ
เป็นไรที่พ่อเลี้ยงเดี่ยวเลย
ใช่ มีพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งนะในไลน์เนี่ย สู้ๆนะครับ แต่น่าจะสุดยอดเหมือนเดิมพี่แบบ สุดจริง
ฮะ
ช็อตช็อต fake ยิงอ่ะไปไม่เป็นเลย
ไม่ได้ดูไปแล้ว
จริง เยสวย แต่พลังพ่อลูกอ่อนมัน มันเล่นเก่งจริงๆนะพี่เอ้ย ใช่ไหมน้องชาย สู้สู้ สู้อย่างเดียว <laughs> เป็นกำลังใจให้นะ
อ้นไม่ได้ปิดไฟห้องน้ำเลย
ใช่ไหม โอ้ย
งงเลยเมื่อกี้เลย เอา
อืม เข้ามากันทันพอดีเลยเก
เป็นไงแพนวินน้องชมพู่
ใช่ เป๊ะๆเลยอะ แต่วันนี้ผมมีแข่งต่อประมาณเกือบยี่สิบรายการเล่นจนท้อโอ้โห เล่นจนปวดมือเลยอะน้องชาย
ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องนานเอื้อนเอ่ย
อุ้ยเธอเลี้ยงว่ะ
เป็นไง
ไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร
เพิ่งเคยเห็น
อ่าไป
ยังยืนยันคำเดิมเสมอ
โอ้โห
ไม่เคยเปลี่ยน
ไม่รู้ว่า
เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา
สุดจริงนะยี่สิบรายการอ่ะ
ร้อนหรือ
แข่งไงให้หมดเนาะ
ก็ไม่กลัว
ไม่ได้ที่
มีเธอที่รักกันในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No
ขอบคุณนะครับที่กดหัวใจนะครับ
เธอ
คุณเอ
และฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอ
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมอ่านมันนะ
อยู่ตรงนี
อุ้ย
้
แต่ครับผมอาจจะไม่เหมือนขับคนอื่นเพราะผมทำคนเดียวทุกอย่างมาเพื่ออนาคตของทุกคนครับ
นะ
เฮ้ยสุดยอดมากครับ
มีกันและ
น้องชายสุด
มาแค่ไหน
ๆจริงนะการเป็นแบบรู้สึกว่าแบบการเป็นหัวหน้าขับเนี่ยมันต้องแบบ
ที่สองเรา
ยากอยู่นะ
นั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอด
แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หัวหน้าขับมันแบบ ต้องทำทุกอย่างเลยอะ
แค่เธอกับฉัน
เป็นคนตามรายการอะไรเงี้ย โอ้โห
และนับจากนี้
ตอนแรกหัวขับแบบอยากให้พี่ไปแบบไปช่วยอะไรเงี้ยนะไปช่วยแบบว่า
คำพูดทุกถ้อยคำที่คอย
เรื่อง เรื่องแบบว่า
เตือนใจ
การตามแข่งตามอะไรอะไรเงี้ย
ไว้สัก
แต่พี่ก็รู้สึกว่าเออมีเรียนด้วยแล้วก็
เพียงมีเธอคนเดียว
แล้วก็แบบ stream ด้วยอะไรเงี้ย
ไม่ไหวหวั่น
ยากมาก วิศวะมาแล้วมาแล้วพี่
ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา
ตบมา ตบตบใครมาเนาะ
รู้ว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอ
ไม่มีใครเหนื่อยเลย
ข้างในที่ใจให้ฉันก้าวเดินต่อไป
นี่แหละชิว
ต่อจากนี้
ๆไปตบมาแล้วพี่ <laughs> สุดยอดเกินผมเลี้ยงลูกผมทำงานแต่ก็ทุ่มเททุกอย่างแล้วครับ
จับมือเคียงกัน
โอ้โห ต้องแบบ
จาก
ขนาดไหนอะเนาะ
นี้
ขนาดพี่แค่ stream เนี่ย
ความเดียว
กับแข่งแค่นั้นยังเหนื่อยเลยนะ
สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอ
แต่แข่งแต่ละทีเหนื่อยมาก
อยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกัน
ขอบคุณนะครับวัยรุ่นขับรถซิ่งครับที่
ไม่เพียง
live stream นะครับขอบคุณมากนะครับผม
ที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอรักตลอดไป
แมนซีสองหนึ่งครับสวรรค์หัวจังอะ
No แค่เธอกับฉัน
ใช่คนที่พี่เจ๋งพี่เจ๋ง ตอนนี้ปิดขับทะลุสองร้อยบวกแต่ว่าภูมิใจกับความพยายามของเราเพื่อความสำเร็จเฮ้ยสองร้อยบวกเลยอะ
ฉันและเข้าใจคำว่าสองเรา
พอเราทำอะไรด้วยตัวคนเดียวอะพอมันแบบ มีความสำเร็จอะไรนิดหน่อยเราก็ภูมิใจมากเลยนะ
จะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว
ใช่ แต่เพจขับสองร้อยบวกไม่ใช่เล่นเลยนะผมว่า
ในที่ใจ ให้ฉัน
สุดยอดเลยนะ
เดินต่อไปต่อจากนี้
สู้ต่อไปนะพี่ชาย
เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี
เฮ้ย
้
เฟิร์สทัดดีจัดสมมติละ
ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี
ทุกคนว่าใครจะได้ยิงครับดอกเนี้ย
อยู่ตรงนี้
แมนยูสองแมนซีหนึ่งครับเอ้ย เฮ้ยท่ามันที่นะมาตัวเนี้ย
ยังมีกันและกัน
ทุกคนว่าทางไหนผมว่า
นี้
<laughs> ไม่บอกดีกว่า
มีเพียงคำว่ารักที่
บอกมานะทุกคนทายทายด้วยกันนะทางไหนนะ
รักเพียงเธอรักตลอดไป
ขวา เอาดี
เธอกับฉัน
ดูย่อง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 มาแล้วจังหวะนี้ย่องย่องมาแล้ว
ยืนยิงเอง
โป้งเข้าไปโอ้โห สวัสดผิดนะสวัสดผิดนะ
สองเรา
สวัสดผิดนะอันนี้สวัสดผิดนะ สวอตไลน์ยิงเหรอครับสวอตไลน์ของใครเนาะ
แค่เธอกับฉัน
มันไปกลาง เดี๋ยวผมไปกดใจแป๊บครับสองหมื่นแปดแล้วครับพี่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะน้องชายขอบคุณมากจริงๆนะ
ไม่มีต่อกันได้
ใช่ โอ้โห แค่แค่พยายามกดใจก็ไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงก็ได้นะจริงๆแล้ว
เห็นความพยายามแล้ว
จริง รู้สึกแบบรู้สึกดีเลยอะ กำลังใจแบบล้นๆเลย
ด้วย
ผมกำลังอยาก ผมกำลังกดอยู่เลยอยากเล่นโอ้โหทุกคนขอบคุณมากจริงๆนะทุกคน
เดี๋ยวตอนหน้าเขาไม่เล่นดีกว่าไม่ได้เหมือนเดิม
ไม่ได้ดูบอลเลยพี่ <laughs> วันนี้ใครแข่งกับใครอ่ะไม่ได้ดูบอลอ่ะ
เดินคนเดียวเธอเหงาหรือเปล่า
อุ้ย ส้มหล่นไหมนี่ ยังยัง
มีใครคอยปลุกตอนเช้า
โอ้ยจะดูเลย
เขากลางดีนะ
การบอกรัก
เมื่อกี้มันแบบยื่นขาสองคนเลย
ไหมฝาก
หาเขาเอง
ก็
ไอ้สัตว์เอ้ยกูว่ากูแย่งอยู่ตั้งนานเฮีย
พิมพ์ ข้อความไว้
รั่วจัดแย่งทีมเดียวกันเฉย
ใครทำ
เออ กูว่าไม่ได้บอลนะแบบ
มาถึงดูแต่คนข้างหลังหยอกหยอกเอ้า
เหงา
โอ้โห
เว้ย
ดูแต่คนข้างหลังซะด้วย
มันหนาว
ใจเย็นนะน้องชาย
ไป
ไม่รู้บิ๊กบอส
ที่ไม่สบาย มีใครคอยห่วงใย ให้ฉัน
โอ้โห
ทำให้เธอ
ปีนี้โดนแซะบอลยากจัดแมนยูมีคาลิกลิเวอร์มีคาบ้านใช่ไหมครับพี่ชาย
ท้องฟ้าจะไม่สวยเท่าไร
ลิเวอร์
ค่ำคืนนี้
ไม่ไหวนะไม่ไหวนะเดี๋ยวนี้ลิเวอร์ไม่ไหวจริง
มีคน ข้างดวงจันทร์
ลิเวอร์มีคาบ้าน
คงจะ
โดนแต่คนล้ออ่ะ
แค่เพียง
พี่พี่แฟนพี่มีแฟนนะครับ
ข้างกัน
<laughs> ลั่นจัดเลยอ่ะ
ของเธอ
เอาซะรั่วเลย
หันมา
แฟนพี่มีแฟนนะครับ
เจอ
ยังไม่มีค่ะแบบที่โสด
เป็นส่วนหนึ่งใน
ยังไม่มีนะครับแฟนพี่โสดนะครับแฟนพี่แฟนพี่แฟนพี่ เดี๋ยวผมกลับมาครับโอเคครับสวัสดี
ดวงใจดวง
เจอกันครับ
จะใช้รักเธอคนนี้
แต่
คนเดียว
เดี๋ยวนี้มีลูกทรงลูกสูตรไง ไม่เตรียมไม่อะไรกันเลย
ต้องเรียน
อ๋อ ว่าแล้วต้องทำอะไรแน่นอน
มองใครๆที่เขาคู่กัน
ต้องยืนกันทุกฝั่ง
โอ้โห
ก็แอบรู้สึกอิจฉา
บอลก่อน
เออทำไมผม
เป็นฉัน
ไม่ถามว่าแฟนพี่โสดไหมจบแล้ว
กับ ข้างกันจับมือ
<laughs> งงเลยอะแบบเนี้ย
ตาก็อุ่นใจ
ยึบทีนึงซื้อ
จะเป็นไปได้ไหม
บิ๊กบอสเอาซะทั่วเลยพวกนี้
ฟ้า สวยเท่าไร
<laughs> สุดยอดจริง
คืนนี้ไม่มีดวงดาวที่คอยส่องแสง
เป็นไง
ต้องขอไปใช้บ้างแล้ว
ดวงจันทร์ เธอก็คงจะไม่เหงา แค่เพียงเราไม่อยู่ข้างๆกัน อยากขอเป็นคนของเธอ
เดี๋ยวตาหน้า
สวัสดีนะทุกคน
ตาหน้าเขาไม่เล่นเวลาจะได้เพิ่ม
เมื่อไรก็เจอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เป็น
จะถึงแล้วพี่ โอ้โหเธอสามหมื่นแล้ว
ที่ตรง
เฮ้ย
นี้
เฮ้ย
ตรงนี้
โอ้ยลั่นเกินขอบคุณนะครับทุกคน
ดวงใจ อืมใช้รัก
ขอบคุณมากจริงๆนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับทุกคน เฮ้ยไม่เคยแบบ ไม่เคยถึงสามหมื่นจริงๆนะเนี่ย ครั้งครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ นิ้วแทบล็อก ขอบคุณมากจริงๆนะ ขนาดแบบ อันนี้นะบอกว่าแบบไม่ต้องกดก็ได้อะไรเงี้ย
อยากขอเป็นคนของ
ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคน
ฉันมา
ขอบคุณที่กดติดตามนะครับบิ๊กบอส
เรียนแฟนพี่ตึงๆนะเดี๋ยวจะ ไปเก็บสตรีม
เป็นส่วนหนึ่งในทุกนาทีต่อจาก
อะไรนะ
เทรนแฟนพี่ตึงๆนะจะพาไปเก็บ
ที่อยู่
แต่จะพาไปเก็บสตรีมเมอร์สาว
ดวงใจดวง
ตึงแล้ว
ใช่ไหมแฟนพี่ก็ไม่ไม่เป็นสองรองใครอ่ะแล้วแบบ ถ้าผู้หญิงเจอผู้หญิงนะ
เป็น
ถ้าได้ stream ในป่านนี้พี่ดังแล้วนะแต่พี่ไม่
ต้องลองต้องลอง
ที่เธอหัน
stream เฉย
มา
คุณเล่นนะคุณเล่น
<laughs>
อันนี้คุณเล่นนะ
เป็นส่วนหนึ่งในทุกนาทีต่อจากนี้ ที่อยู่ตรงนี้ ดวงใจดวงนี้จะใช้รักเธอคนนี้ คนเดียว
ต้องให้ถึงตลอดเลย
เฮ้ย ก็ลั่นเกินไป วันนี้
อยากขอเป็นคนของเธอ
นี่เป็นสิ่งนี้ละ ดูดันเกินร้อย
ที่เธอ
ทุกคนรอใจแล้วก็ควรได้
มา เมื่อไรก็เจอ
กำลังใจนะคะโอ้ขอบคุณครับ
รู้จักช่องบูไหมครับ
เป็นส่วนหนึ่ง
พิมพ์บูหรือเปล่าครับนี่แอดมินพิมพ์บู
นี
ไหนน้อน
ที่อยู่
รู้จักนะรู้จักนะเคยอันนี้อยู่เหมือนกันเคยดูอยู่เหมือนกันนะ
นี้จะใช้รักเธอคน
ทุกคนเราตั้งใจควรได้รับกำลังใจครับพี่ขอบคุณมากจริงๆนะครับน้องชาย
คุณนะ น้องโบ๊ทถามว่าไหนนอน
แน่นอน <laughs> แบบมาเล่นแบบอันนี้ไงเขาเรียกว่าอะไรอะ เล่นสามสามว่าจะเล่นแบบหนุกๆตาเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะยาวเลยทีเนี้ย
คนแบบแย่งกันเข้ามาเรื่อยๆอะ
จริง ตอนแรกก็ว่าจะว่าจะพักกันแหละคนนี้ไม่พูดไง ท้าทายอำนาจมืดเนี่ย
แย่งวะ
เหมือนจะลืมได้แล้ว
โอ้ย
เข้าเฉย
ใคร
รู้เหลือง
ทำให้ใจฉัน
มัวแต่ดูนี้
โอ้โหขอบคุณนะครับที่กดติดตามนะครับ
เหมือนจะลืมได้แล้ว
พี่บอล
ว่าใครเคยทำให้เวลาเดินช้าเหมือนจะลืมได้แล้ว ความทรงจำร้ายๆที่ผ่านมา
เราต้อง serious gaming นะตอนเนี้ย
ได้แล้ว
serious gaming
ลืมว่าเคยเสียใจขนาด
ปุ๊บไปทีนึง
แต่พอมีใครคนหนึ่งเดินเข้ามา
เคลียร์ สวยเฮ้ย
ก็ได้พบความจริง
เป็นไงอิงกามัวคนเดียว
อิงกามัว อิงกามัวนะฮะ
ไม่ลืม
นั่นแหละเอาแฟนพี่ไปเล่นกับมันเลยเฮ้ยเอาดี
เคยจะจาก
จะสู้ได้เหรอสู้สตรีมเมอร์ไม่ได้
นัดให้หน่อยนัดให้หน่อยนะ
ใจ
สู้สตรีมเมอร์ไม่ได้เหรอ
ไม่อาจก้าวไป
เฮ้ย
สักคน
เป็นแอดมินเหรอเป็นแอดมินของทีมบูเหรอครับ
ใจ
ยังไม่ไปหลับไปนอน
ต้องช้ำอีก
เอชดีทำอะไร
<laughs> ตอนนี้ยังนะ
ไม่เคยเดิน
เอส พี ดีทำอะไร
เธอจาก
<laughs> ว่ากันแล้วอย่าว่าให้กันนะ
ลาเจ็บ
เดี๋ยวผมจัดให้ขอบคุณนะครับพี่บิ๊กบอส
เจ็บ
ขอบคุณจริงๆนะครับ
รัก
ขอบคุณที่ให้โอกาสครับ เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลองนะ พิมพ์เด็กปั้นผมเฮ้ยเอาดีพี่ แสดงว่าพี่น่าจะฝีมือตึงนะเนี่ยผมดูทรงแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ เป็นแอดมินด้วย
ฉันยังคงอ่อนแอ ไม่ได้ดีขึ้นเลยจากวันนั้น นี้ความ
<laughs> ลั่นเกิน เอาออกแล้วมีออกไปคนหนึ่งแล้วนะทุกคน
ช้ำมากเท่านั้น แต่พอมีใครคนหนึ่ง
ผมไปแล้วพี่แบตโทรศัพท์หมดโอเคครับน้องพี
อ๋อโอเคครับน้องพีไว้เจอกันใหม่ครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ความจริงว่าไม่เค
เราเล่น
ยลืม
พี่รู้ไหมทำไมหนูถึงเป็นสตรีมเมอร์ไม่ได้
ทำให้รู้ว่าเธอไม่เคยจะจากไปฟัง
รู้ไหมพี่ทำไมแฟนผมถึงเป็นสตรีมเมอร์ไม่ได้
ไม่อาจ
เล่นกันทนมากจริงๆพี่ออย
ใครสักคน
ซ้อมหนักซ้อมหนัก
กลัวว่าใจต้อง
ซ้อมหนักเลยนะเนี่ย
ครั้งรู้ตัวเอง
เหตุผลแรกหนูปากแซ่บเหตุผลสองการเล่นหนูต้องนอนเล่น
จากไป
<laughs> ต้องนอนเล่นเท่านั้นนะถึงจะตึงนะคนเนี้ย
เจ็บปวดเหลือเกิน
สวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ
จนไม่
ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคน
ใคร
ขอหนึ่งหนึ่งพันผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับเรียวฟ็อกนะครับผมขอบคุณมากนะครับ กดติดตามมันจะมีขึ้นมาด้วยนะไม่ได้ขึ้นมาตรงหน้า stream ด้วยนะทุกคน ไม่เชื่อลองกดดูนะ ไม่ได้หลอกใครนะเนี่ยมันขึ้นจริงนะเนี่ย
ผ่านมาทำให้รู้ว่าเธอ
มันลั่นจริงนะเนี่ย
จะจาก
เอ้ยคนติดตามเต็มเลย
ในจิตใจ
ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆนะ
ไปกับใคร
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะ เห็นไหมบอกแล้วมันขึ้นจริงใช่ไหม
อีก
ใช่ไม่ได้หลอกนะไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้จะตั๋วไผ่นะ
เดินออกมา
เป็นเมียหนูเป็นนักเล่า
ภาพที่เธอจากไป
มันขึ้นอีดีได้นี่
นี่นี่นี่หนูอันแรกที่ชอบ
ปวดเหลือเกิน
สเต็ปผมได้ไหมเฟี้ยวเลยครับ
จนไม่อาจรั
พี่เจ๋ง สุดยอดครับ
กใคร
ฝากติดตามด้วยนะทุกคนรอดูนะรอดูมันจะขึ้นนะ
ใคร
หรือว่าเราเอาห้องนี้เราก็ไป
ใครได้
ถ้าคนที่เข้ามาแล้วก็จะ
ใช่ไหม ใช่ เนาะเดี๋ยว
ตัวเองไม่เคยเดินออก
อันนี้เนาะ ยิงกันเละ
จากภาพ
จริงครับ
เธอ
ยิงกันวุ่นไปหมดเลยอะ
เคยลา
ขออนุญาตนะครับทุกคน
ปวดเหลือเกิน
ขอบคุณที่เข้ามาเล่นด้วยกันจริงๆนะขอบคุณที่เข้ามาเล่นทีมด้วยกันนะครับ
อาจรักใคร
ขออนุญาตจริงๆนะครับ
แต่คงมี
มาครับ
วัน
ใครไวใครได้นะห้องเนี้ย
ที่ใจจะลืมเธอ
ความไวเป็นของปีศาจครับ